เมื่อเมื่อวานเนาะพ่อได้มามาบอกกับเราว่าพ่อจะต้องการมายื่นประกันตัว ทั้งแฟรงค์แล้วก็ตะวันเนื่องจากว่าอาการของเขาทั้งสองคนเนี่ย มันทรุดหนักลง ในตอนเช้าวันนี้เมื่อประมาณสักเก้าโมงครึ่งเนี่ยพ่อก็ได้เดินทางมาถึงศาลแล้วก็ ยื่นประกันต่อศาลเนาะแต่ว่าทั้งตัวผมแล้วก็ตัวแบมเนี่ยยังยืนยันเหมือนเดิมว่าจริงๆแล้วเนี่ย ไม่มีเหตุจำเป็นใดๆเลยที่จำเป็นต้องฝากขังทั้งตัวแฟรงค์แล้วก็ตะวัน เนื่องจากว่าเนี่ยพยาไอสิ่งเดียวที่เหลืออยู่ณตอนนี้ก็คือตรวจสอบกล้องหน้ารถของประชาชน ซึ่ง กล้องหน้ารถของประชาชนคนนั้นเป็นใครก็ไม่ทราบเราไม่มีทางทราบได้แล้วก็ตะวันกับแฟรงค์เนี่ยก็เป็นแค่เยาวชนคนหนึ่งเขาไม่ใช่มาเฟีย ไม่มีเหตุ อันใดเลยที่เขาจะสามารถไปคุกคามข่มขู่พยานเหล่านั้นได้ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ย ทั้งตัวแฟรงค์แล้วก็ตะวันเนี่ยก็ ยังคง ยังคงเจ็บปวดอยู่เนาะขนาดที่เขาอดน้ำและอาหารอยู่เนี่ยก็กระบวนการยุติธรรมของไทยเนี่ยก็ยังไม่ได้มอบความยุติธรรมกับเขาสักที
แล้วตอนนี้น้องอาการยังไงบ้างคะ
อันนี้ให้แบม
ก็ล่าสุดอะค่ะค่าโพแทสเซียมมันต่ำมาก มันต่ำเกินจำเป็นด้วยซ้ำใน คือ ถ้ามันต่ำขนาดนี้จริงๆอะ แพทย์เขาก็แนะนำให้รับการรักษาแต่ซึ่งตะวันปฏิเสธการรักษา
คือตอนนี้นอกจากเรื่องค่าเรื่องอะไรเนาะมันมีเรื่องโอกาสที่จะมีสิทธิ์หัวใจวายได้ซึ่ง ถ้าเกิดหัวใจวายไปแล้วเราก็ไม่รู้นะว่าเพื่อนเราจะเป็นยังไงต่อ
คือแพทย์ก็บอกว่าอาการ ก่อนที่จะเสียชีวิตนะคะก็อาจจะแบบแน่นหน้าอก หายใจไม่ออก หรือบางคนก็อาจจะซึมไปเลยอย่างซึมอย่างเช่น ปากเบี้ยว ลิ้นแข็งพูดไม่ได้ตาหูได้ยินแต่แบบ ก็ตอบสนองอะไรไม่ได้แล้ว หรือบางคนก็อาจจะ ไปเลย ไปเลยก็คือก็เสียชีวิตเลย โดยไม่ได้บอกว่าอีกกี่นาทีชั่วโมงหรือกี่วันแพทย์ไม่สามารถระบุได้
คือตอนนี้ไม่เราไม่สามารถคาดคำเนคาดคะเนได้เลยเนาะว่าจะเกิดอะไรขึ้นในช่วง ช่วงวินาทีไหนช่วงวันไหนก็ตาม เพราะว่า อาการตอนนี้มันแย่มากๆแล้วแล้วเราก็หมอก็หมอเองก็ไม่กล้าที่จะคาดเดาว่าจะเป็นเออจะอีกห้าชั่วโมงนะจะอีกหนึ่งวันนะหมอก็ไม่สามารถแจ้งกับเราได้
แนวทางนอกเหนือจากเรื่องของการยื่นประกันนะคะเราจะมีการแบบอยากให้ฝากไปถึงใครยังไงที่แบบเกี่ยวข้องในเรื่องนี้
จริงๆผมว่าเราต้องฝากไปถึงตัวกระบวนการยุติธรรมว่า จริงๆแล้วสิทธิ์ในการประกันตัวเนี่ยเป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญที่ได้บัญญัติเอาไว้ว่าการประกันตัวเนี่ยควรที่จะต้องให้เนื่องจากว่า ทั้งสองคนเนี่ยเป็นแค่เพียงผู้ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิด เขายังไม่ได้ถูกศาลใดๆตัดสินเลยว่าเขากระทำความผิดแล้ว มันเป็นหลักการ presumption of innocence เนาะเราต้องเชื่อไว้ก่อนว่าบริสุทธิ์ ไม่อย่างนั้นเนี่ยต้องเปลี่ยนจากคำว่า ไม่อย่างนั้นการขังอย่างนี้มันก็เป็นการกระทำที่ไม่ชอบแล้วอ่ะการที่ขังเขาไว้ก่อนโดยที่ ยังไม่รู้เลยว่าเขากระทำกระทำถูกหรือกระทำผิด
ไม่ต้องถ่ายก็ได้ค่ะ
พี่ขอแป๊บ
ประชาชนเข้ามาหาลุงดอนลุงดอนก็เอาเงินไปซื้อของที่จำเป็นแล้วก็เก็บใบเสร็จตัวจริงไว้ไอ้พวกเรื่องความเงินพวกเรื่องต่างๆไม่ได้หมายถึงศาลนะแต่หมายถึงคนพ่อคนแม่สงสารอยากอยากได้ใบเสร็จอยากได้ตัวนี้อยากได้ลายเซ็น
พ่อไม่
โอเคค่ะได้ได้ขอบคุณค่ะ ค่ะวันนี้เรามาอ่ายื่นเพิ่มเติมยังไงคะ
ครับ ก็วันนี้พ่อ เมื่อเมื่อวานเนาะพ่อได้ มามาบอกกับเราว่าพ่อจะต้องการมายื่นประกันตัว ทั้งแฟรงค์แล้วก็ตะวันเนื่องจากว่าอาการของเขาทั้งสองคนเนี่ย มันทรุดหนักลง ในตอนเช้าวันนี้เมื่อประมาณสักเก้าโมงครึ่งเนี่ยพ่อก็ได้เดินทางมาถึงศาลแล้วก็ ยื่นประกันต่อศาลเนาะแต่ว่าทั้งตัวผมแล้วก็ตัวแบมเนี่ยยังยืนยันเหมือนเดิมว่าจริงๆแล้วเนี่ย ไม่มีเหตุจำเป็นใดๆเลยที่จะเป็นต้องฝากขังทั้งตัวแฟรงค์แล้วก็ตะวัน เนื่องจากว่าเนี่ยพยาไอสิ่งเดียวที่เหลืออยู่นะตอนนี้ก็คือตรวจสอบกล้องหน้ารถของประชาชน ซึ่ง กล้องหน้ารถของประชาชนคนนั้นเป็นใครก็ไม่ทราบเราไม่มีทางทราบได้แล้วก็ตะวันกับแฟรงค์เนี่ยก็เป็นแค่เยาวชนคนหนึ่งเขาไม่ใช่มาเฟีย ไม่มีเหตุ อันใดเลยที่เขาจะสามารถไปคุกคามข่มขู่ พยานเหล่านั้นได้ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ย ทั้งตัวแฟรงค์แล้วก็ตะวันเนี่ยก็ ยังคง ยังคงเจ็บปวดอยู่เนาะขนาดที่เขาอดน้ำอาหารอยู่เนี่ยก็กระบวนการยุติธรรมของไทยเนี่ยก็ยังไม่ได้มอบความยุติธรรมกับเขาทันที
แล้วตอนนี้น้องอาการยังไงบ้างทั้งสองคนอะ
อันนี้แค่แบบ
ก็ล่าสุดอะค่ะค่าโพแทสเซียมมันต่ำมากมันต่ำเกินจำเป็นด้วยซ้ำใน คือ ถ้ามันต่ำขนาดนี้จริงๆอะ แพทย์เขาก็แนะนำให้รับการรักษาแต่ซึ่งตะวันปฏิเสธการรักษา
คือตอนนี้นอกจากเรื่องค่าเรื่องอะไรเนาะมันมีเรื่องโอกาสที่จะมีสิทธิ์หัวใจวายได้ซึ่ง ถ้าเกิดหัวใจวายไปแล้วเราก็ไม่รู้นะว่าเพื่อนเราจะเป็นยังไงต่อ
คือแพทย์ก็บอกว่าอาการ ก่อนที่จะเสียชีวิตนะคะก็อาจจะแบบแน่นหน้าอก หายใจไม่ออกหรือบางคนก็อาจจะซึมไปเลยอย่างซึมอย่างเช่นปากเบี้ยวลิ้นแข็งพูดไม่ได้ตาหูได้ยินแต่แบบ ก็ตอบสนองอะไรไม่ได้แล้ว
อืม
หรือบางคนก็อาจจะ ไปเลย ไปเลยก็คือก็เสียชีวิตเลยโดยไม่ได้บอกว่าอีกกี่นาทีอีกชั่วโมงหรืออีกกี่วันแพทย์ไม่สามารถระบุได้
คือตอนนี้ไม่เราไม่สามารถคาดคะเนคาดคะเนได้เลยนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นในช่วงช่วงเวลาทีไหนช่วงวันไหนก็ตาม เพราะว่า อาการตอนนี้มันแย่มากๆแล้วแล้วเราก็หมอก็หมอเองก็ไม่กล้าที่จะคาดเดาว่าจะเป็นเออจะอีกห้าชั่วโมงนะจะอีกหนึ่งวันนะหมอก็ไม่สามารถแจ้งกับเราได้
แนวทางนอกเหนือจากเรื่องของการยื่นประกันนะคะ เราจะมีการแบบอยากให้ฝากไปถึงใครยังไงที่แบบเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ไหมคะ
จริงๆผมว่าเราต้องฝากไปถึงตัวกระบวนการยุติธรรมนะว่า จริงๆแล้วสิทธิในการประกันตัวเนี่ยเป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญ ที่ได้บัญญัติเอาไว้ว่า เอ่อการประกันตัวเนี่ยควรที่จะต้องให้เนื่องจากว่า ทั้งสองคนเนี่ยเป็นแค่เพียงผู้ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิด เขายังไม่ได้ถูกศาลใดๆตัดสินเลยว่าเขากระทำความผิดแล้ว อ่ามันเป็นหลักการ presumption of innocence เนาะเราต้องเชื่อไว้ก่อนว่าบริสุทธิ์ ไม่อย่างนั้นเนี่ยต้องเปลี่ยนจากคำว่า ไม่อย่างนั้นการขังอย่างนี้มันก็เป็นการกระทำที่ไม่ชอบแล้วอะการที่ขังเขาไว้ก่อนโดยที่ ยังไม่รู้เลยว่าเขากระทำกระทำถูกหรือกระทำผิด
แล้วเดี๋ยวจะต้องรอศาลมีคำสั่ง
ก็น่าจะรอศาลมีคำสั่งไม่ทราบว่าจะเป็นก่อนเที่ยงหรือว่าจะเป็นช่วงเย็นเลย
แต่ แต่ไม่ได้ขอให้มีการไต่สวนอะไรใช่ไหม
วันนี้ไม่ได้มีการไต่สวนแต่ว่าเป็นการยื่นคำร้องขอประกันตัวโดยตัวพ่อครับ มีคำถามอะไรไหมครับ
นะคะขอบคุณนะคะ เราจะเอาใหม่แล้วนะ ขอบคุณ